มีการพูดถึงว่าการพูดคุยเนี่ยมันพูดถึงว่าเมื่อวานนี้
อืม
มีทหารเสียชีวิต
ครับ
ถูกไหมฮะ
อ่ามีเหตุ
เหตุทหารเสียชีวิตก็เป็นหน่วยที่เรียกว่า
ที่ภาคใต้
ในคลิปเนี่ยเขาพูดถึง
เดี๋ยวนะ
นะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะฮะก็มีพูดถึงทหารที่เสียชีวิตหก หกไม่ใช่เสียชีวิตหกชีวิตได้บาดเจ็บหกท่าน
ครับ
เป็นเป็นเป็นหน่วยที่ปฏิบัติการด้านมวลชน
อืม
เช็คข่าวกลับไปฮะปรากฏว่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ยมีลักษณะตรงกับที่คลิปนี้พูด
ครับ
ก็หมายความว่าคลิปเนี่ยน่าจะพูดในวันที่ยี่สิบสี่
อืม
นะฮะเพราะคลิปอัดวันที่ยี่สิบสี่แล้วพูดถึงว่าเมื่อวานนี้
ก็ต้องยี่สิบสาม
มีทหารเสียชีวิตจำนวนนั้นก็ไปเช็คดูจำนวนข่าวจำนวนคนที่เสียชีวิตและจำนวนหน่วย
อืม
ประมาณนี้ก็ไม่มีอันอื่นอีกนอกจากนี้ก็คือว่าคลิปนี้น่าจะพูดวันที่ยี่สิบสี่
อืม
เพราะฉะนั้นพูดวันที่ยี่สิบสี่ก็แปลว่าคลิปนี้ พูดเกิดขึ้นก่อนให้มีการปรับคณะรัฐมนตรี
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะจริงโพลเนี่ยมันออกมาประมาณยี่สิบแปดดูไหมคุณยี่สิบหก
เออ
ยี่สิบแปดหรือไม่รู้ว่าก็คือคุณยุทธศักดิ์กลับมาเนี่ยก็โพลถึงจะออกนะ
ครับใช่
ถูกไหมฮะ แล้วข่าวมันก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่าคุณยุทธศักดิ์เนี่ยไปพบคุณทักษิณมันมีข่าวนะฮะในวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย
ครับ
มีข่าวชัดเจนเลยบอกว่าคุณคุณยุทธศักดิ์นี่บินไปพบทักษิณเพื่อเจรจาเรื่องของการปรับครม
อืม อืม
เนี่ยฮะ เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่คุณยุทธศักดิ์ไปปรึกษานายกรัฐมนตรีถึงการเดินทางไปประเทศสิงคโปร์
อืม
ก็เขาออกมาให้สัมภาษณ์บอกได้เข้าพบพูดคุยกับคุณทักษิณ
ครับ
นะฮะก่อนจะเดินทางกลับในค่ำวันเดียวกันคือไปสิงคโปร์
อืม
นะฮะในวงโฆษณาเนี่ยคุณทักษิณได้แจ้งให้พลแล้วก็ยังบอกอีกว่า คุณทักษิณบอกว่าอาจจะต้องกลับไปทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกครั้งแต่ในที่สุดโผล่ออกมาเป็นรัฐมนตรีช่วย
ช่วยครับ
นะครับและชมว่าที่ผ่านมาเป็นผลงานที่พอใจของนายกรัฐมนตรี
อืม
ที่คุณยุทธศักดิ์ทำงานก็แสดงว่าตรงช่วงไม่มีตำแหน่งเนี่ยแกก็ทำงานตลอด
อ่าทำงานอยู่
แล้วแกทำงานอะไรแต่ดูจากคลิปนี้คุณจะเห็นว่าเป็นลักษณะคุณยุทธศักดิ์ก็คือการเจรจา
ครับ
กลายเป็นตัวเชื่อมระหว่างกองทัพ
อืม ใช่
โดยไม่ได้มีไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อืม
นะครับขณะนี้ก็กลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วย นะ ยังพูดอีกว่า คุณทักษิณยังพูดถึงการเตรียมให้พลพลเอกยุทธศักดิ์เข้าไปดูแลจัดการกับโผการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารนี่ข่าวที่ออกในวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคลิปอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นคลิปที่เซอร์ไพรส์อะไรเท่าไหร่นะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของงานใช่
ถูกไหมฮะเพราะข่าวมันออกมาอยู่แล้วแล้วคลิปที่ว่ามันมีส่วนหนึ่งที่พูดถึงการจัดผังโผทหาร
อืม อืม
ซึ่งก็เท่ากับว่า ไอ้
โดยโดยตำแหน่งของคุณเนี่ยเขาก็ต้องทำอยู่แล้วถูกไหมโผทหารถูกไหม
ถูกฮะก็เนี่ยคุณทักษิณก็บอกแล้วว่าไอ้การตรงเนี้ยเดี๋ยวคุณยุทธศักดิ์จะต้องมาทำเรื่องการจัดการดูแลโผแต่งตั้งโยกย้ายนายทหาร
ครับ
ให้เป็นเรื่องที่ยอมรับจากทุกฝ่ายในกองทัพ
อืมสวยไหม เนี่ยสวยเลยแหละนี่ก็คือหน้าที่เขาไงนายกปูก็คงไม่มาทำ
เขายอมรับไงฮะ ถูกไหมฮะ
ครับ
ฮะ
ถ้านายกปูทำได้คงไม่ต้องตั้งตั้งผู้ช่วยครับในตำแหน่งกลาโหมเนี่ยทำได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมบอกว่าข่าวอันนี้มันออกมาก่อนแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคลิปมันออกมาทีหลังแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามออกมาโจมตีทำเป็นเรื่องฮือฮาแล้วออกมาตื่นเต้น
ครับ
แต่บังเอิญเนี่ยข่าวมันออกมาแต่ไม่มีรายละเอียดแต่ในคลิปมีรายละเอียด
ครับ
เท่านั้นเองฮะ
อืม
ถูกไหม
แล้วแล้วเราจะสรุปมุมมองของคุณโด่งไปแนวไหนครับ
ผมกำลังจะบอกว่าค่อยๆไล่ดู
อืม
นะค่อยๆไล่ดูอ่ะละผมนี่ข้อเท็จจริงเราวิเคราะห์ก่อน
<laughs> ครับ
ว่าคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่
อืม
แล้วก็เพราะฉะนั้นที่คุณยุทธศักดิ์บอกว่าคลิปนี้ มันเป็นคลื่นใต้น้ำที่จะซัดตำแหน่งเพราะว่าคลิปนี้ออกก่อนวันที่วันเดียวกับที่คุณยุทธศักดิ์รับตำแหน่งนะฮะ
ครับ
คลิปออกวันที่หก
อืม
คุณยุทธศักดิ์ขึ้นมาวันที่ห้าไหมวันที่สี่ทำงานวันที่ห้าคุณยุทธศักดิ์เริ่มทำงานวันที่หกคลิปออก
ครับ
คุณยุทธศักดิ์ก็บอกว่า มีสื่อไปถามคุณยุทธศักดิ์บอกว่าเอ๊ะที่คุณ คลิปว่ายังไงคือวันนั้นเป็นวันรับตำแหน่งมีคนไปถามเรื่องคลิปเลย
ครับ ครับ
คุณยุทธศักดิ์ก็บอกว่าเป็นคลื่นใต้น้ำจะเขย่าเก้าอี้
อืม
ซึ่งถ้าเขย่าเก้าอี้จริงๆเนี่ยคลิปนี้โดนอัดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
อืม
แสดงว่าคนนี้รู้ล่วงหน้าว่าคุณยุทธศักดิ์จะมาเป็นเหรอฮะหรือยังไง ถูกไหมฮะเพราะว่าโพลมันออกอีกอีกสองสามวันนะ
<laughs> ครับ
นะครับ
เออเป็นไปได้นะ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องผมว่าไอ้เรื่องเขย่าเก้าอี้คงไม่ใช่
แสดงว่าคุณยุทธศักดิ์ก็รู้แล้ว ไอ้คลิปตัวเนี้ยมันมันต้องออกมาแน่แล้วก็ลักษณะโดนขู่มาแล้วแต่ว่าก็เดินหน้าต่อ
แกฟังแกคิดอะไรแกคิดว่าใครอัดแกคงแกคงเครียดอะเพราะตอนหลังนี่คุณยุทธศักดิ์แม้กระทั่งวันที่ไปกระทรวงกลาโหมนะฮะ
นั่นน่ะ อืม
ก็มีคนนักข่าวเขียนนะ
อืม
คุณยุทธศักดิ์ไปกลาโหมนี่เดินคู่นายก
ครับ
เครียดอยู่คนเดียว
ครับ
น่าเครียดอยู่คนเดียวนักข่าวแซวอย่างนี้
คนระดับคุณยุทธศักดิ์เนี่ยผมเชื่ออย่างนะ ลักษณะที่ผ่านระดับทหารเยอะๆมาแล้วเนี่ย <laughs> แกเนียน
อืม แล้วประเด็นอีกอันหนึ่งที่ที่บอกว่าอัดได้ยังไง
ครับ อืม
นะฮะ
เออประเด็นเนี้ย
ก็ผมก็ตามข่าวผมตามทั้งสองฝั่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็จริงๆคนคนนี้พูดจริงๆผมไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่ผมจะมาระมัดระวัง
อืม
นะสนธิยานหนูแก้วเนี่ย นะฮะแต่ก็ไปเราเราเป็นกลางอ่ะเราก็ฟัง
คุณสนธิยานี่เดือดร้อนนะถ้าในคลิปทุกอย่างที่คุณทักษิณพูดแล้วเป็นจริงอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ถูกต้อง ฮะเพราะว่า
เพราะจะไปโดนแย่งตำแหน่งแกที่ เห็นไหมฮะที่ปรึกษาของสำนักงานทรัพย์สินน่ะ
อ๋อ
เนี่ยถ้าเกิดคุณทักษิณเข้าสนธิยานเด้งนะ
อ๋อฮะ ฮะ ถูกต้องฮะ
นะเดือดร้อนสิครับเดือดร้อนคนเดียวเลยเนี่ยฮะ <laughs> อย่าลืมมุมนี้ นะ
คือผมว่าไม่ต้องคุณทักษิณไม่ต้องถ้าคลิปนี้เป็นจริงไม่ต้องถึงคุณทักษิณกลับมาหรอก
ครับ
เดือดร้อนในตอนนี้แล้ว
แล้วละ
นะฮะ
<laughs> เดือดร้อน
จะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
นั่นแหละสิ
นะฮะอ่ะ ทีนี้ก็คุณในในในเขาเรียกอะไรสมมุติฐานของสนธิยาเนี่ย
อืม
เขาอ้างว่ามีคนคนหนึ่งที่ใช้ว่านิวแคนไทยเป็นคนโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
อืม
ว่าเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นจากนักข่าวคนหนึ่งคุณเห็นไหมวิธีการพูดเนี่ยมันไม่สามารถไปจับคน
นักข่าวเอามาให้คุณนิวแคนไทย
นิวแคนไทยไปได้มาจากไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
แล้วไปโพสต์
อืมบอกว่าได้จากนักข่าว
นะบอกว่านักข่าวได้จากนักข่าวคนหนึ่ง
อืม
นะฮะแต่ตัวนี้ผมไม่ติดใจแต่วิธีการเนี่ยผมว่าผมดูแล้วคือมันจะอัดเสียงตรงนี้ได้ยังไง
อืม
ต้องดูประเด็นนี้นะ
ครับ
คุณยุทธคือฟังแล้วถ้าท่านผู้ชมฟังคลิปแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าเสียงคุณยุทธศักดิ์นี่ดังมากเสียงคุณทักษิณเบา
อืม ครับ
นะฮะ ถ้าเป็นการโทรศัพท์
อืม
คุยกัน
ครับ
ไม่เจอหน้ากันนะคุยผ่านกันก็ต้องมีระบบการอัดหมายความว่าคน track โทรศัพท์คุณยุทธศักดิ์เหรอฮะ
น่าจะเป็นการแอดแบบประชุมป่ะ meeting
ถ้า meeting มันต้องดังเท่ากันทั้งสองอันเนี่ย
เหรอฮะ
เวลาฟังนะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็แล้วแต่มิกใช่ไหมแต่โอกาสที่มันจะทำให้ดังเท่าๆกันนะมันมีเวลาเราคุยทางโทรศัพท์เนี่ยถ้ามันอัดในโทรศัพท์เสียงเข้าเสียงออก
ครับ ครับ อืม
เหมือนที่เราเคยได้ฟังเวลาเขาคลิปที่เขาอัดเสียงโทรศัพท์กันเนี่ย
อืม
มันก็ได้ยินทั้งสองคน
ครับ
ไอ้คลิปดาราบันเทิงที่สามีเป็นมีเมียน้อยคุณก็ฟังมันก็ชัดเจนทั้งสองฝั่ง
ครับ อืมครับ
แต่คลิปคุณทักษิณไม่ใช่เสียงคุณทักษิณดังมาก
อืม
เสียงคุณทักษิณเบา
ครับ
ก็อันนั้นวางไว้นะฮะ
อืม
แต่คุณสนธิญาณก็บอกว่ามีอีกมุมหนึ่งเขาบอกว่าเป็นการคุยแบบเจอตัว
อืม อ๋อครับ
ที่สนามบินแห่งหนึ่ง
อืม
นะฮะที่เพราะว่ามีเสียงเครื่องบินอยู่ในคลิป
เหรอฮะ
นะฮะ
ประจวบกับมีข่าวว่าคุณไปพบอ่าคุณอะไรนะไปพบไปพบกับทักษิณด้วยอ่าพอดียุทธศักดิ์
คุณจะไปพบคุณทักษิณที่สิงคโปร์ ก็มีเสียงเครื่องบินก็เลยคิดว่าคุยกันที่สนามบิน
ประมาณนี้ประมาณนี้อ่า
นะฮะ แล้วก็บังเอิญอาจจะเป็นคุยที่ห้องอาหารแห่งหนึ่งตามข่าวบางแห่งเขาบอกคุยที่ห้องอาหารแห่งหนึ่งนี่นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีการดักฟังในระยะไกล
อืม
ใช้เทคโนโลยีของการดักฟังซึ่งอันเนี้ยเจมส์บอนด์เลยฮะ
เป็นไปได้ยากครับถ้าเทคโนโลยีการดักฟังที่มีเสียงเครื่องบิน
ครับ
นั่นหมายถึงเขาไม่ได้อยู่คนสองคนที่ลานจอดเครื่องบินนะฮะมันต้องมีอีกหลายคนการดักฟังในเสียงอื่นต้องเข้าฮะ
ถ้าเสียงเครื่องบินเข้า
เออเสียงอื่นก็ต้องเข้าครับ
ก็แสดงว่าหึงไปหมดแล้ว
เออถ้าฟังไม่ได้
นะฮะฟังไม่ได้
อืม
ถ้าเจาะไปเสียงเครื่องบินก็จะอาจจะไม่ได้เข้า
ก็ต้องชัดกว่านี้อยู่
คือมันมีไมค์ฮะคุณวิวัฒน์มันมีไมค์ผมทำวงการบันเทิงเนี่ยมันมีไมค์ที่รับเสียงเขาเรียกว่าเสียง
เออ
audience
ครับ
นะเสียงคนทั่วไป
อืม
และอีกอันหนึ่งก็คือเสียงที่เจาะไปเลย
ครับ
อันนี้มีฮะ
เพราะฉะนั้น
แต่เสียงเครื่องบินจะไม่เข้า
เครื่องบินจะไม่มาอ่ะเห็นไหมฮะเออครับ
อ่านะฮะเสียงบินจะไม่มา แล้วก็วิธีนั้นมันก็ค่อนข้างยากถ้าทำได้แสดงว่าระบบความรักษาความปลอดภัยของ
มึงต้องวางแผนมาอย่างเต็มที่แล้ว
คือเจมส์บอนด์น่ะผมบอก
อ่าครับ
ต้องเจมส์บอนด์เท่านั้น
อืม
นะฮะโอกาสน้อยมาก
อืม
แต่ทฤษฎีของสนธิญาณเนี่ย
อืม
คือไม่รู้มันจะมาจากไหนแล้วครับ
ครับ
แต่สนธิญาณบอกว่าเป็นไปได้ว่าคุณยุทธศักดิ์ศศิประภาเนี่ย
อืม
เคยรับ รับสายก่อนที่จะคุยกับคุณทักษิณมีนักข่าวโทรเข้ามา
โทรศัพท์ ครับ
สมมติในกรณีจะไปคุยกำลังนั่งคุยอยู่นักข่าวโทรมากด แล้วก็เก็บ ระหว่างที่กดเพราะว่าบทสนทนานี้เข้าระหว่างกลางนะไม่ได้อัดตั้งแต่ต้น
อ๋อ
ไม่ใช่เฮ้ยสวัสดีครับไม่มีนะ
อืม
เข้าระหว่างกลางแต่ทั้งสองอันก็เป็นไปได้หมดว่าคุณจะอัดตรงนี้พอดีแต่อันนี้อ่ะ
ครับ
ก็สมมติโทรเข้ามาปั๊บรับปุ๊บ กดปุ๊บ ปรากฏว่าเป็นกดกดแทนที่กดปฏิเสธกลายเป็นปุ่มรับ คนอายุเจ็ดสิบหกฮะ
อ๋อ
กดนะ คุณนึกออกไหมฮะตาเราเนี่ยเราแค่นี้ไม่ดีคุณยุทธศักดิ์เป็นยังไง
ก็คุณโด่งกำลังจะบอกว่ากดปุ่มพลาดแล้วบังเอิญ
เป็นรับสาย
บังเอิญไปบันทึกเสียงครับเออ
ครับแล้วคุณตัวอย่างว่าโดนทำมา
อ๋อบังเอิญไปไปไปกดรับแล้วเสียงเลยคุยกันได้ยินเสียงของข้างนอกคุยกัน
เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเยอะแยะผมในชีวิตยังเคยเลยโทรศัพท์มันไปกดเองอะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ล็อกอะ
อืม
แล้วแล้วไปกดอีกคนหนึ่งรับได้ยินหมดเลยที่เราคุยกัน
อืมครับ
นี่เหตุการณ์จริงอย่างนี้มีนะฮะ ทีนี้ถ้ามันเป็นเหตุการณ์อันนี้คือที่สนธิญาณเขาพูด
ผม ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้อ่าครับ
อ้าวคุณว่าไง
ถ้าเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเล่าให้จบก่อนว่าสนธิญาณเขาพูดไงเสร็จแล้วบังเอิญ
ครับครับ
ตรงเนี้ยกดรับปั๊บคุณจะวางไงก็แล้วแต่หรือมันกดเองโดยอัตโนมัติผมรู้นะหรือเขายิงเข้ามาแล้วแล้วมันเคลื่อนตัวแล้วมันก็รับของมัน
อืม ครับ
แต่นักข่าวโดยธรรมชาติสนธิญาณบอกว่า นักข่าวเนี่ย โดยธรรมชาติเลยเวลาจะสัมภาษณ์ใครโดยเฉพาะคนสำคัญเขาจะบันทึกเทปอัดเลย
พอโทรปุ๊บก็กดอัดรอไว้เลย
อัดเลยอัดรอเลยเพราะโทรศัพท์นี้อัดได้นะ
ครับ
ทีนี้พออัดปั๊บได้ยินว่าเสียงนี้มันก็เลยยาวเลยนะฮะทีเนี้ย
อืมครับ
นะฮะ ก็ก็ก็สนญาณว่าอย่างนี้แต่สนญาณบอกว่า ตอนนี้เขาเช็คเบอร์กลับไปเบอร์สุดท้ายอยู่ที่ฮ่องกง
อืม
ก็อันนี้พลาดแหละ ถ้าถ้าฮ่องกงไม่ใช่เพราะว่าคุณทักษิณอยู่ที่สิงคโปร์
เรื่องสถานที่เอาตามใจของคุณสนธิญาณ
นะช่างครับแต่ว่าประเด็นเนี้ยโดยวิธีการอ่ะอาจจะเป็นนักข่าวคนไหนผมก็ไม่รู้แต่ว่าคุณวาสนานาน่วมออกมาไม่ได้โทร
คือถ้าคนนั้นน่ะ ผมกำลังมองเรื่องเรื่องหลักความจริงนะคุณ
ครับ
นักข่าวคนนั้นที่อยากจะโทรเข้าหาคุณยุทธศักดิ์เนี่ยถ้าคุณวาสนาปฏิเสธนะจบ สิ่งที่อยากจะให้คิดอยู่อย่างหนึ่งคุณโด่งเรื่องการใช้โทรศัพท์ของคุณยุทธศักดิ์
ครับ
คุณยุทธศักดิ์ไม่เคยถือโทรศัพท์ครับ
ไม่เคย
โทรไปยังไงต้องเจอเลขาส่วนตัวก่อนครับ
เลขา
รับไม่รับถูกไหมครับแล้วโทรเสร็จคุณยุทธศักดิ์ก็ต้องส่งเบอร์เครื่องให้กับเลขาครับ
อันนี้อันนี้ไม่ทราบโดยรายละเอียดนะฮะอย่างเช่นว่าเฮ้ยเขาโทรมาสัมภาษณ์ครับนาย
ครับ อืม
ถือไว้นะฮะเฮ้ยไม่กดไว้ก่อน
อืม
เอออย่างเงี้ยไม่แน่
เหรอผมก็
ไม่ไม่แน่ฮะแต่โอกาส
ผมกำลังบอกว่าโอเคมาละโอเคท่านครับ มาแล้ว ครับสวัสดีครับ <laughs> คุย
ผมกำลังพูดประเด็นที่สี่
เพราะเสียงคุณยุทธศักดิ์ชัด
กำลังพูดประเด็นที่สี่ว่าคุณยุทธศักดิ์อัดเอง
เอาอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เออใช่ฮะนี่
ถูกไหม
มาอย่างนี้เลย
เพื่อจะเอาคลิปนี้ปล่อย
เออมันมันปล่อยแน่ดูไอ้เบอร์โทรเนี่ย
ถูกไหม ถ้า ถ้าอัดเนี่ยอ๋อเหรอเจตนา
เออครับ
ให้เขากินเบ็ดปล่อย
คุณอย่าลืมว่าประเด็นที่เราคุยเนี่ย ทางเขาทางฝ่ายตรงข้ามคุยกันเรื่องประเด็นการแต่งตั้งทหารโผทหารเท่านั้นที่เอามาโจมตี
อืม
มีอีกนั่นอีกยาวเลย
มีฮะ
ถลกหนังเขาเยเที่ยงทำไมเขาไม่พูดล่ะครับ ยาวเลยนะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายการเราจะพูดได้หมดเลยทุกประเด็นเลย
เออผมกำลังจะบอกว่าเนี่ยเขาเล่นประเด็นเดียวซึ่งจะทำให้ขบวนการทหารมันเกิด
แต่ผมยังมองไม่ออกว่ามันคุณทักษิณได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้
น่าจะมีแผนชั้นสองชั้นสามชั้นสี่แล้วล่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
นะ
แต่นี่ถ้ามองแค่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผมมองเห็นความสั่นสะเทือนของฝั่งเสื้อแดงบางกลุ่มเลยนะฮะ
ใช่แล้ว
นะจากคลิปเนี่ยออกมาผมบอกว่าความมั่นคงของคุณทักษิณที่มีเสื้อแดงสนับสนุนอยู่เนี่ย
อืม อืม
กระทบฮะ
ใช่
กระทบนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
นะหมดเวลา
หมดเวลาแค่ไหนครับผม
แม่เสียดายเสียดาย
อ่ะ พรุ่งนี้ฮะ
อืม
เดี๋ยวจะมาว่ากันเป็นช็อตๆเลย
อืม
นะฮะตั้งแต่ช็อตเรื่องของว่า พูดเรื่องอะไรบ้างทีละเรื่องทีละเรื่องมีประมาณห้า
อืม ครับ
ห้าเรื่อง
อืมที่
เอาทุกเรื่องเลย
ที่สำคัญสำคัญ
ครับไม่ต้องมาฟังเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังชัดๆเลย
นะ ครับ
แล้วก็แถมท้ายด้วยประเด็นของ อะไรฮะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้มีประเด็นแถมท้ายด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะ
ครับ โอเคครับ
วันนี้หมดเวลาลงครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันคืนวันอาทิตย์ครับคืนพรุ่งนี้สองทุ่มนะครับเจอกันนะครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ